สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สารพันข่าวสารทุกทิศทั่วไทย
หาดูที่ไหนไม่ได้มาดูที่นี่ Thailand Only ที่นี่ที่เดียวค่ะ
Thailand Only ที่นี่ที่เดียวครับ วันนี้นะครับมากับฉากใหม่แล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับ ที่ต้องบอกว่าแหมปลื้มจริงๆนะครับ
สุดพิเศษ ค่ะ
ที่มีโอกาสจะได้สัมภาษณ์พูดคุยกับเขาคนนี้ก่อนใครเลย
ใช่แล้ว ใช่แล้วนะคะเป็นบุคคลที่หลายคนตามหาอยู่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้30
นะครับ ครับ เขา
กว่าปีแล้ว
ตามหาอยู่
ตาม
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะเป็นเรื่องที่ดีๆค่ะเพราะว่า
<laughs> ดีๆนะครับ
ท่านคนนี้เนี่ยพี่คนนี้เนี่ยมีโอกาสที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในอดีตเมื่อสัก30
ครับ
กว่าปีที่แล้วอะแล้ววันนี้ก็ได้รับเกียรติมาออก Thailand Only กับเราด้วยนะคะ
เป็นบุคคลที่จะมีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อย่างใกล้ชิด
เนื่องในวันพ่อแห่งชาติที่กำลังจะมาถึงเดือนหน้านี้แหละ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับแต่ว่าเราจะมาพูดคุยทำความรู้จักกับเขากันก่อน
ใช่แล้วนั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะพี่หม่อมนะคะคุณอัตรภูมิ
ครับ
ภูมิประเทศอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหม่อมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
เมื่อวานนี้เราเพิ่งจะมีเรื่องยาวเรื่องราวแบบย่อยๆ
ฟัง ผม
คร่าวๆไปบ้างแล้ว
ต้องบอกว่าจะคุยกันก่อนจะเข้านี่ รู้สึกขัดขัดเขินเขินนิดนึง
หมดแล้ว
คือตกลงจะเรียกว่าคุณหม่อมหม่อมท่านหม่อมหรือว่ายังไงดี
เป็นเชื้ออะไรอย่างนี้หรือเปล่าใช่ไหม
<laughs> เออ
เป็นชื่อนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงคะพี่หม่อม
ครับ
ก็มันมีที่มาครับเรื่องของเรื่องคือมันมีที่มาตั้งแต่ผมก็ตอนนั้นผมยังจำความไม่ได้นะ
ครับ ครับ
คือผมสงสัยมาตลอดว่าทำไมเราถึงชื่อหม่อม
นี่หรือ
ทำไมเพื่อนถึงเรียกหม่อมแล้วบางคนก็มีล้อมีอะไรอย่างเงี้ยหม่อม
อืม
ครับ
นู่นหม่อมนั่น ก็เลยถามคนที่บ้านถามแม่
ครับ
กับพ่อ
ครับ
ว่าทำไมเราถึงชื่อหม่อมชื่อแปลกกว่าคนอื่น
ค่ะ เออ
ก็เลยพ่อกับแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมชื่อแมว
ครับ ครับ แมวเลยนะแล้วมาหม่อมเลย
แมวเลยครับ
มันเปลี่ยนไปได้ยังไง
นะ
มันเปลี่ยนมา
<laughs> ครับ
<laughs> ก็คือก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยครับได้รับเสด็จ
ครับ
ค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ป่าละอู
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับ ได้พ่อได้อุ้มไปถวายท่านที่
ครับ
รถพระที่นั่ง
ครับ
ก็ท่านก็ทรงถาม
ครับ
อันนี้คือพ่อกับแม่เล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
อ่า
ท่านก็ทรงถามว่าชื่ออะไรอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้น
อืม
อ่า
แล้วพอหลังจาก
อันนี้
ใช่ภาพนี้ครับภาพนี้ใช่ครับผม
ภาพนี้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้คือภาพนิ่ง
นี่คือคุณหม่อมตอนเด็ก
ครับ
ภาพนิ่งบุคคลในภาพที่จะมีโอกาสได้เข้าเฝ้า
ๆค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมตามหา
จริงๆมันเรามีคลิปใช่ไหม
มีคลิปด้วยค่ะ
มีคลิปเป็นภาพเคลื่อนไหวเลยนะครับในเหตุการณ์ช่วงนั้นเดี๋ยวระหว่างที่เราคุยกันไปเนี่ยเดี๋ยวจะเพลย์ภาพให้ชมกันด้วย
เดี๋ยวจะ ใช่แล้วค่ะ นี่อันนี้เป็น ในช่วงที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนิน
ใช่
ตอน
ไป
ครับใช่
นั้นคุณหม่อม
จำได้
อะไรได้ไหมเลือนลางหรือแค่ไหนพอที่จะแบบ
ถ้าผม
ได้ไหมฮะ
1 ขวบกับยังไม่ถึง1 เดือนนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ตอนนั้น
คือไม่น่าจะจำความได้แหละแต่ว่ามันจะมีภาพมีหลักฐานทุกอย่างปรากฏขึ้นมาให้เห็น
ครับ
ใช่มีคนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับพวก ผู้ใหญ่กำนันผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคนเฒ่าคนแก่ที่เขาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จำได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ในหมู่บ้านอะไรเงี้ย
ฮะ
วันนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไป ทรงงานที่หมู่บ้านที่คุณหมออยู่
ไปเยี่ยมโครงการสหกรณ์
ค่ะ
ป่าละอูป่าเด็งครับ
อ่าฮะ
ครับ
นี่
นี่นะครับใกล้ละถึงวินาทีนี้
เป็นโครงการพระราชดำริครับ
นี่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 
คือต้องบอกว่าเห็นภาพนี้ที่ไรขนลุกนะคือ
ครับ
รู้สึก ตื้นตันอะคืออยากจริงๆแล้วอยากจะเป็นบุคคลเป็นน้องคนนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถามคุณหม่อมแบบนี้ดีกว่าเรารู้เรื่องนี้เนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ละ
ตั้งแต่จำความได้เลยครับ
อืม
คือที่บ้านก็จะเล่าให้ฟังตลอดว่า
อืมอืม
เราได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน
ครับ
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์เป็นยังไงเราได้เข้าไปตรงไหนไปทำอะไรบ้างและท่านได้
อืม
ทำอะไรบ้าง
ครับ
เอามือ พระหัตถ์ลูบ
อืมอืมอืม
หัวเราอะไรเงี้ยครับก็คือตั้งแต่จำความได้เลย
ค่ะ
อ่า
พ่อกับแม่ก็ปลูกฝังเล่ามาให้ฟังตลอด
คือคนรอบข้างคนในละแวกญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเขาก็จะรู้
ใช่ ใช่คนในหมู่บ้านอะไรครับ
งั้นผมถามคุณหม่อมแบบนี้เลยดีกว่าแบกรับความคาดหวังหรือว่าความ อะไรในตัวเราแค่ไหนการประพฤติตัวการดำเนินชีวิตหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าถือว่าเราได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับได้รับความพระเมตตาจากในหลวงด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ท่านทรงให้โอกาสได้มาสัมผัสเราด้วยอย่างเงี้ย
ก็ กดดันครับ
ครับ
กดดันครับ
กดดันนะ
คือตอนสมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ
ผมเรียนประถมเรียนที่โรงเรียนอนันต์
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนของ รัชกาลที่8
ครับ
อืม
ที่ป่าละอูนะครับ
ครับ
ก็ คุณครูทั้งหลายแหละเวลาผมทำผิดซนตามภาษาเด็กผู้ชายครับ
ตามภาษาเด็กอ่าครับ
แกก็จะคุณครูแกก็จะเรียกเข้าไปแล้วนี่แบบนี้นะเรา
ค่ะ
ได้เคยเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราเป็นต้องเป็นเด็กตัวอย่างเป็นบุคคลตัวอย่างต้องทำตัวดี
อืม ครับ
กดดันครับ ก็ เอาอีกแล้วเหรออะไร
แต่เราเข้าใจไหมเข้าใจมุมนี้นะ
เข้าใจครับเข้าใจแต่ว่าอารมณ์ของความเป็นเด็ก
อืม
ก็ยังไม่เข้าใจมากเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจว่าทำไมถึงต้องเป็นเรา
ก็อยากจะให้เป็นแบบอย่างกับเพื่อนๆ
คือ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
อะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
ครับ
แล้ววันที่กระทรวงวัฒนธรรมตามหาดีกว่าความรู้สึกคุณหม่อมที่รู้ว่ามีการตามหาบุคคลในภาพเพราะเขาตามหามาทุกๆ
ครับ
อืมอืม
ปีปีนี้เนี่ยเป็นภาพของคุณหม่อมตอนนั้นในวินาทีนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ต้องเรียนตามตรงเลยว่าผมไม่รู้เรื่องมาก่อนเลย
ครับ
ว่าว่า
อืม
รู้ว่า กระทรวงวัฒนธรรมตามหาบุคคลในภาพ
อืมครับ
ค่ะ
แต่ไม่ทราบเลยว่า จะมีภาพเราอยู่ด้วย
อืม
เช้าวันนั้นน่ะแม่ผม รู้สึก แกจะดูรายการทีวีช่องหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าช่องอะไรเป็น
ครับ
ค่ะ
ข่าวแกก็มาบ่นกับผมว่าเอ๊ะทำไมไม่มีภาพครอบครัวเราบ้างนะอะไรเงี้ย
อ
อื
ื
ม
คือแกก็เหมือนรอว่า
ม
เราก็เคยเข้าเฝ้านะ
ขอสัก ครั้งหนึ่งในชีวิตอีกครั้งหนึ่งในชีวิตได้เข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
ครับ ครับ ครับ
แกก็มาบ่นกับผมว่าทำไมไม่มีภาพครอบครัวเราบ้างนะ
ครับ
ผมก็เลยบอกแม่ว่าถ้าเรามีบุญนะครับ วันหนึ่ง โอกาสนี้อาจจะเป็นของเราบ้างแต่ว่าเราไม่ได้วิ่งไปแบบเสาะแสวงหาที่จะ
อืม คือก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้พยายามที่จะ
ใช่ใช่ครับ
แสดงตน ว่าเรามีโอกาสได้เข้าเฝ้า
เพราะมันเป็นเรื่องที่ ยิ่งใหญ่สูงส่งครับ
ครับ ครับ
ถ้าผมไปเล่าให้ใครฟังเนี่ย
อืม
ผมว่าคนนั้นคงไม่เชื่อ
อืม
ว่าเป็นเรื่องจริงผมก็เลย
อืม
อืม
เลือกที่จะไม่เล่ากับบุคคลทั่วไป
ครับ ครับ
แต่เราก็รับรู้กันในภายในครอบครัวญาติสนิทเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยครับรู้กัน
ครับ อืม
ครับ
จริงๆเรามีเสียงของคุณแม่คุณหม่อมด้วยวันที่รู้แล้วก็วันที่ผู้สื่อข่าวเนี่ยเข้าไปหาที่บ้าน
แล้วพอ อ่า ครับ ครับ
คือคุณแม่คุณหม่อมวินาทีนั้นเห็นบอกว่าร้องไห้เลยด้วยเหมือนกัน
น้ำตาไหลครับน้ำตาไหล
น้ำตาไหล ต้องให้คุณผู้ชมไปฟังเองนะคะเรามีเสียงของคุณแม่คุณหม่อมมาให้ฟังกันด้วย
ครับ ครับ
นี่พ่อก่อนที่แกจะเสียแกก็รอวันนี้ครับมาจนแกรอไม่ไหวแกไปก่อนก็เหลือแม่เนี่ย
รอมา30 กว่าปีแล้วค่ะ
แม่แกบอกเสมอว่าให้ไปตามเรื่องให้ไปติดต่อผมก็เลยบอกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีบุญ เรื่องราวทุกอย่างจะกลับมาหาเราเอง
จะตายก็ไม่ว่าขอให้เกิดวันนี้ขึ้นมา ไม่เสียดายชีวิตแล้วค่ะ
พระเทพท่านก็ลงมาจะมาอุ้มอ่ะ
จะโพสจะมาเอาไง จะอุ้มอ่ะนี่เราบอกไม่ให้
ทีนี้พวกพี่ๆก็ร้องไห้บอกกับแม่ขอท่านไว้ก่อนนะ
อีกสัก2 ปี
สงสารน้องว่าน้องยังไม่อดนมเดี๋ยวจะไปงองแงให้ท่านลำบากว่างี้
เราเลยตัวไปกั้นเขาไว้เนาะ
แล้วก็เลยท่านก็บอกอ่ะ
ฝากเลี้ยงไว้ก่อน
ท่านก็ คลึงหัวแล้วท่านก็พ่นแล้วท่านก็ส่งให้เอ้างั้นฝากเลี้ยงไว้ก่อนนะ
ลงหัว ฝากเลี้ยงไว้
นั่นแหละครับเสียงของคุณแม่
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อันนี้ผู้เห็นเหตุการณ์จริงๆแหละคือได้ฟังเลย
ครับตื้นตันมาก
จำได้เลยตั้งแต่วินาทีนั้นมาจนถึงวันนี้
ครับ แก ใช่ครับแกจะคอยเล่าตลอด
ครับ
คอยเหมือนเตือนสติเราตลอดให้เราทำตัวดีเลยว่าเราแบบอย่างนั้นอย่างนี้นะเราได้เคยเข้าใกล้ชิดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่าน
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แกจะคอยเตือนสติตลอด
มีได้ลองเอาพระราชดำริแนวคิดของพระองค์ท่านเอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ผมก็ทำ เขาเรียกยังไงครับ ทำเพื่อสังคมอยู่
อืม
ครับตอนนี้ก็ทำอยู่ครับเป็นการ
ครับเป็นโครงการอะไรเอ่ย
ผม มีกลุ่มผู้ขับขี่สองล้อ
ครับ
คือผมขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็บริจาคของให้เด็ก
อืม
อืม
ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส
ครับ
ก็ตอนนี้ผมทำมา4 ครั้งแล้วครับเป็นโรงเรียนของ
โอ้
สมเด็จพระเทพ
ครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนตชดที่ป่าละอูครับผมทำกันมา4
อืม
ครั้งแล้ว
โอ้
ครับ
ก็เป็นผู้แบ่งปันเป็นผู้ให้กับ
ใช่ครับครับ
ค่ะ
ผู้ที่ด้อยโอกาสในสังคมบ้างนะครับก็รู้จักแบ่งปันนั่นเอง
ครับครับ
ใช่แล้วจริงๆแล้วมีพิเศษกว่านั้น
นะครับมา ครับ
คือนอกจากได้มีโอกาสเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิดแล้วบ้านของคุณหม่อมเองก็เป็นสถานที่ที่ได้รับเลือก
ครับ เป็
อืม
ให้เป็นเรือนรับรองด้วย
นใช่ครับใช่เป็นเรือน
อ่า
เดี๋ยวช่วงหน้า
รับรอง
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมา
ให้คุณหม่อมมาเล่ากันดีกว่า
คุยกันต่อครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
วันนั้นเป็นน้องหม่อม
เป็นน้องหม่อม1,000,000%ผมเอาวัวเป็นประกันเลยแล้วก็ชาวบ้านด้วยไปเอาวัวเป็นประกันไม่ คือไม่แอบอ้างอิงส่งนะครับเป็นเรื่องจริงครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านก็ต่างก็ดีใจกันไหม
ดีใจกันทั้งหมู่บ้านเลยฮะทั้งตำบลนะฮะไม่ใช่ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลนะฮะเพราะสื่อเนี่ยไปทั้งตำบลป่าเดงตำบลห้วยสัตว์ใหญ่นี่ทั้งหมดเลยฮะพอได้รู้ข่าวก็ปลาบปลื้ม ปิติยินดีนะครับ
รู้สึกยินดีเป็นอันเป็นอย่างยิ่งเลยที่คนในหมู่บ้านเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้าไป หาในหลวงเนี่ย
ครับ
ทุกคนยินดีกันหมดผมก็เมื่อคืนผมได้ดูทีวีนะ ตอนเช้ามาก็คุยกันคนในบ้านมาคุยนอกบ้านเขาก็ยินดีกันทั้งนั้นฮะ
ครับ
ยินดีมากๆที่ว่าคนในหมู่บ้านเรานะเปรียบเสมือนตัวแทนได้เข้าเฝ้า ได้ยินว่าจะให้ไปเข้าเฝ้าอีกคน7 คนหรือไง7ที่นั่งเนี่ย
อืม
ก็รู้สึกยินดีมากๆเลยครับครับ
เหรอครับ ยืนยันไหมครับว่าเป็นน้องหม่อม
อ๋อแน่นอนครับชัวร์เลยเพราะผมยืนอยู่นั่นตลอดนะ
เห็นเลย
เห็นกระทั่งเวลาเขาถวายเสร็จในหลวงท่านทรงให้พระเทพบันทึกให้เห็นตลอดไปอยู่ใกล้ๆกันแค่เมตรกว่าๆเนี่ย
ครับกลับมาช่วงที่ 2 ของ Thailand Only นะครับ เมื่อกี้ที่ได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือเสียงของบุคคลรอบข้างของคุณหม่อมนั่นเองเป็นใครกันบ้างครับ
ครับ คนแรกเป็นกำนันครับ
ครับ
แกชื่อ นายมนูนทองแย้มเป็นกำนันตำบลห้วยสัตว์ใหญ่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้น
อ๋อ
แกยังไม่ได้เป็นกำนันแกยังวัยรุ่นอยู่ประมาณสัก20นิดๆนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แกก็อยู่ในเหตุการณ์วันที่รับเสด็จเพราะว่า
อืม ครับ
แม่แก แม่กำนัน
ครับ
บ้านก็อยู่ติดกับบ้านผม
อ๋อ
อยู่ติดกันแล้วแม่กำนันก็เป็นคนทำสับปะรดกวนถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ครับ โอ้โฮ บุคคลในเหตุการณ์ทั้งนั้นเลย
<laughs> ครับเหตุการณ์ทั้งนั้นครับ
และคุณลุงท่านคุณตาท่านที่ต่อมานี่คือ
เป็น หัวหน้าหมู่บ้านเพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีผู้ใหญ่บ้านครับ
อืม ครับ
เป็นหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งแกก็มารอรับเสด็จ
โอ้โฮ
อยู่ที่นั่นเหมือนกัน
อืม
บุคคลที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งนั้นเลย เมื่อกี้เราทิ้งท้ายเอาไว้นะครับ จากเบรกแรกว่า
<clears throat> ค่ะ
เราพูดถึงบ้าน
เป็นเรือนพักรับรองจริงๆแล้วมีหมายกำหนดการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะต้องมาพักที่บ้าน
ซึ่งใช้เป็น ครับ
ใช่ครับ
ของคุณหม่อมแต่ว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
ครับ ก็ มีช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ท่านเสด็จไปที่พระพาที่ประทับ
ครับ
แล้วก็มีการถวายฎีกามีการคุยเกี่ยวกับโครงการแล้ว
อืม ครับ
อืม
ใช้เวลาส่วนนั้นเยอะอันนี้เป็นเรื่องที่ท่านกำนันเล่าให้ฟังนะครับว่าทำไม
ค่ะ
ครับ
ถึงไม่ได้มา
อืม
ที่บ้าน
ครับ
ก็ใช้เวลาตรงนั้นเยอะแล้วเวลาไม่พอ
อืม อืม
อืม
พระองค์ท่านก็ได้ เสด็จมาที่หน้าบ้าน
ครับ
มาโดยรถพระที่นั่งได้มาจอดที่หน้าบ้านนะครับ
อืม
ไม่ได้เข้าไปในบ้าน
ท่านก็ต้องเสด็จ
กลับ
ภารกิจ
ต่อ
ภารกิจต่อไปครับ
ต่อไปอืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของบ้านพักตอนนี้บ้านพักที่เตรียมจะใช้เป็นเรือนรับรองยังอยู่ไหมคะ
บ้านหลังเดิมผุพังไปตามกาลเวลาแล้ว
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็น
แต่ว่า เป็นบ้านหลังใหม่ที่สร้างทับ หลังเดิมขึ้นมาที่เดิมพื้นที่
คือพื้นที่เดิม
ค่ะ
เดิม
อ๋อ
ครับ
อืม
ครับ
ก็เป็นการบูรณะ
บูรณะครับ
ครับ
บ้านให้มีสภาพใหม่ขึ้น
เพราะว่าบ้านตอนนั้นจะเป็นบ้านทรงไม้ไผ่
ค่ะ
อืม
คือเครื่องเรือนจะเป็นไม้ไผ่หมดเลย
ที่หลายคนได้เห็นในภาพข่าว
ค่ะ
ครับครับครับ
กันไปจะเป็นหลังนั้นแต่ว่านี่ปัจจุบันก็คือ สร้างทับ
ค่ะ
ที่เดิมเลย
ของเดิม อยู่พื้นที่เดิม
สงสัยวันนั้นที่พอทางสำนักพระราชวังบอกว่าจะใช้เป็นเรือนพักรับรองเนี่ยคือบ้านเราก็เป็นบ้านไม้ไผ่ไม่ได้ใหญ่โตรู้สึกยังไงบ้างคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยมีต้องเตรียม
ใช่ครับ โอ้ตอนนั้น ทุกคนก็วุ่นวายหมดเลยครับเตรียมแบบทุกอย่างหมดเลยเพราะว่า
ครับ ตื่นเต้นจะได้รับเสด็จใช่ไหมครับ
บ้านในโครงการนะครับบ้านในโครงการจะเป็นบ้านทรงเดียวกันหมดเลยทุกหลัง
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่า บ้านเราสะอาดหรือว่าบ้านเราแบบจัดแต่งสวยงามประมาณนั้นนะครับและได้เลือกเป็นเรือนรับรอง
ครับอืม ครับเนี่ยผมเห็นมีรูปอะไรนำมาวางไว้ด้วย
ค่ะ
อันนี้
นี่
ค่ะ
นี่รูปคุณพ่อครับ
อ๋อสมัยโน้น
ค่ะ
ครับผม
อันนี้
อันนี้รูปผมเอง
โอ้โห
น้องแมวสมัยก่อน
น้องแมว
แมว
ตอนที่ยังไม่เป็นน้องหม่อมนะครับนี่น้องแมวนะ
ครับ
อ่า
อ้าว
อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายช่วงเช้า
ครับ
ก่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปที่บ้านอันนี้เป็น
ครับ
อืม
ช่วงเช้า
แล้วท่านไหนคะที่เป็นแม่ที่เป็นคนอุ้มเข้าไป
เอามาให้ชมกันครับ
อันนี้เป็นพี่สาวครับ
เป็นพี่สาวเป็นพี่
ครับ
พี่สาว
สาว
อ่ะแหมหลักฐานยืนยันกันชัดเจนนะครับไม่ผิดตัวแน่นอนคนนี้แหละอ่ะแหมคุยกันได้
อืม ค่ะ เวลาน้อยมาก
เวลาน้อยไปนิดนึงอยากให้คุณหม่อมฝากอะไรนิดนึงครับไปถึง
ครับ
ความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านสักนิด
เออ ครับ
อ๋อ
นึงก่อน
ก็เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วครับ
ครับ
คือหาอะไรเปรียบไม่ได้แล้ว
ค่ะ
คือเป็น ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วสำหรับผมเองสำหรับคนในครอบครัว
ครับ
ทุกๆคนนะครับเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ที่สำคัญ ที่ผมจะมีวันนี้ได้ก็คือต้องขอบคุณทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดท่านทวีศรีวัฒนตระกูลครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ วัฒนธรรมจังหวัดท่านเกิกชัย ชาติ
ครับ
ชาติไทยไตร
ไทยไตรรงค์ครับแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็วัฒนธรรมอำเภอคุณอนันต์ธนบัตรครับ
ค่ะ
แล้วอีกท่านหนึ่งที่ ลืมไม่ได้เลยคือท่านท้องถิ่นอำเภอ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณ พัชรวรรณประจวบเหมาะนี่คือคนที่ไปหาผมกับ
อืม อืม
กำนันมนูญทองแย้ม
ครับ ครับ
เลยได้ผมได้มีวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ
นี่ ครับ
แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ก็ต่อไปนี้ก็คงต้องเต็มเนื้อเต็มตัวแล้วนะครับที่จะได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่าน
ค่ะ วันที่ 5 ธันวาคม
วันที่ 5 ธันวาคมนี้นะครับเอาวันนี้ต้องขอบคุณคุณหม่อมด้วยนะครับที่มา
ใช่แล้วค่ะ
ครับ
ร่วมพูดคุยกับเราให้ประสบนิกรชาวไทยได้ร่วมปลาบปลื้มกันไปด้วย
อ่านดูอ่านไปสัมภาษณ์ไปยิ้มอย่างเดียวทั้งรายการรู้สึกดีใจแทน
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับขอบคุณ
จริงๆนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณหมอ
ครับผม
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ะ
ครับเอาละครับวันนี้นะครับก็คงจะได้เต็มอิ่มนะครับกันพอสมควรแล้วนะครับก็รอร่วม เทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน
ค้นหา แล้วก็ร่วมกันค้นหาบุคคลในภาพท่านอื่นๆด้วยนะคะแต่วันนี้คนที่นั่งอยู่กับเราอีกสักรอบหนึ่งที่เอ่ยชื่อนะคะคุณอัตรภูมิภูมิประเทศคุณหม่อมของเรานั่นเองค่ะ
ครับ ครับแล้ววันนี้นะครับเวลาก็หมดแล้วนะครับเราสามคนลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ